แล้ววับ น่ากินนะเนี่ยเดี๋ยวคนๆนิดนึงนะแอบชิมน้ำจิ้มที่มีถ้วยเดียวในโลกฝีมือผมก่อนนิดนึงดีกว่าอร่อยมาแล้วฮะเอาเป็นแบบสันในก่อนเลยกัดเข้าไปนะฮะแบบว่ากัดง่ายมากเลยอ่ะมันแทบจะละลายเลยอ่ะอยากให้ทุกคนดูความหนาของมันนะฮะมันก็หนาพอประมาณอยู่นะแต่มันกัดเข้าไปได้จริงๆเลยนะคำที่2จิ้มนิดนึงฮะอย่าไปจิ้มเยอะมากนะเดี๋ยวเสียรสชาติหมูนะกัดเข้าไปอีกหนึ่งคำเห็นไหมมันเข้าแบบง่ายๆจริงๆสับสนระหว่างสันในกับสันนอกนะจำเอาไว้ว่าสันในไม่มีมันสันนอกมีมันเดี๋ยวมากินข้าวกันต่อดีกว่าผมชอบใส่พริกแบบนี้มากเลยนะฮะเนี่ยอยากให้ดูข้าวนะเอาข้าวแบบนี้กินเข้าไปแบบมีพริกอร่อยใช้ได้จริงๆต่อไปมาดูแบบสันนอกที่มีติดมันนะฮะโอ้โหชิ้นหนามากอะทุกคนดูดิมันหนาจริงๆนะมันหนาแบบสุดๆเลยอะมาเดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงแล้วเดี๋ยวกินกันเลยดีกว่าคือถ้าใครชอบแบบว่าเหนียวๆหน่อยนึงนะกัดยากๆนะก็ให้สั่งสันนอกถ้าชอบแบบว่ากัดง่ายๆก็เป็นสันในผมกัดแบบสันนอกให้ดูเห็นไหมกัดเข้าไปมันกัดแบบไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะแต่มันอร่อยมากเลยต้องจิ้มแบบแตะๆนิด
ใคร